สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม หมวดของพระเครื่องบ้างนะครับ ทางผมเองนอกจาก จะชื่นชอบการทำเกษตรแล้วนะครับ ก็จะ คือก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะมาทำเกษตรเต็มตัวเนี่ย ผมเองก็จะอยู่ใน วงการนะครับ วงการพระเครื่องคือชื่นชอบในการสะสมพระเครื่องและวัตถุมงคลนะครับ โดยเฉพาะทางสายใต้ สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อโบราณพิมพ์เล็ก สำหรับการจัดสร้างจะอยู่ในประมาณปี สองพันห้าร้อยห้า หรือบวกลบนะครับ จะอยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อย ต้นๆ สำหรับพระเครื่องของท่านจัดสร้างออกมาค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ปัจจุบัน ราคาเช่าหาคือ ขยับหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้ติดตามเนี่ย จะไม่ค่อยทราบนะครับ ผมเองก็ ไม่ได้ติดตามมา พอสมควร แต่ก็มีสะสมเข้ามาบ้างเป็นระยะนะครับ มีการแลกหา คือแลกแลกเปลี่ยนกันนะครับ กับเพื่อนๆบางคนบางท่านที่เราเคย เคยแลกหาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ตั้งแต่อยู่ในวงการ ปัจจุบัน รูปหล่อพิมพ์นี้ก็อยู่ที่ประมาณหลักพันต้นๆ จนถึงหลักพันกลางแล้วนะครับ ในอดีตจะอยู่ที่แค่ประมาณหลักร้อย เพราะฉะนั้นพระเครื่องของท่านโดยเฉพาะพิมพ์นี้ผมมองว่าน่าบูชามาก สำหรับที่ผมถ่ายนี่คือสีจะค่อนข้าง เข้มกว่าองค์จริงนะครับ จริงๆแล้วผิวของท่านจะค่อนข้างแห้งเลยทีเดียว แต่เนื่องจากถ่ายแล้วมันมี หลอดไฟนะครับ ได้แสงของหลอดไฟเลยทำให้สีค่อนข้าง ดูแล้วเหมือน เหมือนเข้มแล้วก็เปียกนะครับ แต่จริงๆผิวจะแห้งมาก สำหรับองค์นี้ก็ดูง่ายนะครับ เป็น ฐานตันคือจะไม่มีกริ่งนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้จะมีสองแบบคือมีกริ่งแล้วก็ไม่มีกริ่ง ก็ดูง่ายนะครับสำหรับองค์นี้ อันนี้ก็จะถ่ายซูมหน่อยหนึ่งนะครับ เอาเข้า เลนส์ของแว่นขยาย อ่า ผิวองค์ท่าน จริงๆจะประมาณนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเวลาถ่ายเนี่ย บางครั้งกล้อง เขาจะจับแสงได้ผิดเพี้ยน เนื่องจากว่าแสงที่ตกกระทบจากหลอดไฟนะครับ องค์นี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับสวยดูง่ายแล้วก็ สภาพเดิมๆเลย ถ่ายยากนิดนึงนะครับพอดีผมก็ ใช้มือเดียวด้วยในการถ่าย อ่านี่ก็เป็นส่วนของบริเวณฐานนะครับรอยตะไบใต้ก้น ก็ดูง่ายเลยนะครับ